สวัสดีค่ะมากันอีกแล้วดิฉันชอบทำคลิปตรงนี้มากเลยเพราะว่าแสงมันได้นะคะวันนี้หลายคนบอกว่าโอ้โหขายแต่ อาร์ ซี จี ครีมทาหน้าทานะคะทาบำรุงกันแดดอะไรต่ออะไรวันนี้เรามีตัวเด็ดและตัวดังตัวนี้นะคะกระจงใช้มากว่า ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีนะตั้งแต่เปิดร้านกระจงบิวตี้ตั้งแบบสมัยแรกๆเลยนะคะ ซิลกี้แฮร์โคท ยู เอส เอ ตัวนี้นะคะใส่ผม <coughs> ดิฉันเจ็บคอนะใส่ผมนะคะนี่ดูสภาพผมดิฉันนะคะหลังจากที่คุณสระผมแล้วนะคะสระผมให้เรียบร้อยนะคะนี่หมาดๆเช็ดให้หมาดๆเลยคุณจะใส่ตอนแห้งก็ได้นะคะตัวนี้ ยู เอส เอ นะคะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ใช้มากว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปีแล้วล่ะนะคะเอาแบบสภาพนี้เลยล่ะนี่เลยนะมาอย่างนี้เลยนะคะตัวนี้เหนียวไหมไม่เหนียวไม่ติดฝุ่นไม่เก็บฝุ่นทาได้ใส่ได้ระหว่างวันซ้ำได้ไม่ต้องสระก็ได้นะคะนี่ เนื้อจะเป็นใสๆแบบนี้นะดิฉันใช้เยอะไหมสามปืดอ้าวสามปืดนะคะสามปืดไปเลย ละเลงที่มือนะ แห่มันไหมความมันเป็นไงดิฉันให้ความมันมันไหมมันมากนะคะไม่ใช่มันม่วงมันแบบนี้เน้นเลยใส่ที่ปลายผมนะคะใส่ปลายผมก่อน ใส่ให้ดูนะนี่ใส่ไปที่ปลายผมอย่างนี้นะคะ ใส่ไปที่ปลายผมเหลือเสยขึ้นข้างบนนะคะ อย่าไปใส่กลางกระบาลอย่างนี้นะไม่ได้นะ น้ำมันซิลกี้ของเราไม่เหนียวเหนอะหนะก็จริงแต่ถ้าคุณไปโบ๊ะอยู่ที่หน้ากลางกระหม่อมแบบนี้นะ มันก็จะเกิดการเยิ้มนั่นแหละแต่ของเราไม่มีการเยิ้มเป็นเด็ดขาดนะคะอ่ะดิฉันทาไปที่เส้นผมแล้วดูมือดิฉันดูมือดิฉันนะคะ ความมันมันไม่หลงเหลืออยู่แล้วมันไปติดที่ผมนะคะมันไปติดที่ผมมันไม่ได้ติดที่มือถามว่าใส่ซ้ำแล้วเป็นไงพอไหมพอไหมใส่อีกอย่างได้นะคะไม่เหนียวเหนอะหนักโอ้โหใช้กันมาแบบ ทั่วสามแก้วแล้วเนี่ยทั่วสุพรรณแล้วนะอ่ะ ใส่ซ้ำไปอีกได้เลยนะคะได้เลยใส่เข้าไป ไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนอันนี้พูดซ้ำพูดซากแล้วนะไม่เหนียวเหนอะหนะที่สำคัญไม่ติดฝุ่นไม่ติดฝุ่นหมายความว่ายังไงคือถ้ามันไม่เหนียวปุ๊บเวลาเราไปทำกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันก็ฝุ่นมันก็จะไม่มาเกาะที่เส้นผมเรานะคะ สมมติคุณใส่วันนี้เย็นนี้ต้องกลับมาสระไหมไม่ต้องไม่เหนียว อ่ะพลีชีพไปไปเลยผมดิฉันเนี่ยนะเช็ดมือหน่อยนะเพราะว่ามันเปียกมันไม่ได้เปื้อนน้ำมันนะมันเปียก หวีโอ้โหหวีดิฉันเขินมากเลยนี่หวีลูกสาวนะ หวีลงมานะคะเป็นไงคะเส้นผมจากที่มันขี้ริ้วขี้เหร่เมื่อกี้มันหวีไม่ได้เลยนะคะมันหวีไม่ได้เลยแหละถ้าคุณสระออกจากห้องน้ำมาถ้าคุณไม่มีอะไรช่วยมันนี่นะผมคุณจะหวีไม่ได้เลยจริงๆเชียวนะคะนี่หวีลงไปเงางามวุบวับวุบวับแต่ไม่เหนียวโอ้โหพูดแล้วพูดอีกมันไม่เหนียวเหนอะหนะแน่นอนนะคะคุณพี่นี่นะคะเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ขวดปั๊มแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะและขวดเติมใครมีหัวปั๊มอยู่แล้วจัดขวดเติมไปร้อยเดียวอุ้ยถูกถูกมาก ซิลกี้แฮร์โค้ด ยู เอส เอ ออเรนติส นี่ของแท้แน่นอนกระจงใช้อยู่ ใครที่เคยใช้อยู่แล้วจะรู้เลยนะคะมาใหม่ล็อตนี้มาเต็มกล่องเลยนะคะมาไหลโหลมากใครจะใช้นะคะทักกระจงได้เลย มีสารพัดนึกนะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้านะผิวตัวผิวกายอะไรก็แล้วแต่อันนี้เส้นผมนะคะเป็นไงเป็นไงเอาหวีให้ดูก่อนหวีให้ดูก่อนนี่หวีให้ดูก่อนเห็นไหมเมื่อกี้สภาพมันไม่น่าหวีได้นะนะนี่หวีพีชีพดิฉันนะนี่หวีลงไปแบบนี้นะคะหวีลงไปแบบนี้เงางามมากเลยแต่ไม่ได้ทำให้ผมคุณตรงนะคะบอกไว้ก่อนไม่ได้ทำให้ผมตรงแต่จะทำให้หวีง่าย ไม่ชี้ฟูนะคะและไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ติดฝุ่นกลิ่นหอมมากๆไม่เหม็นรับประกันรับรองทัก หนึ่งสองศูนย์และร้อยเดียวเท่านั้นจ้า